จินตนิยายอิงพุทธประวัติเล่มแรกของวรรณกรรมพุทธศาสนา ชุดใต้ร่มกาสาวพัสตร์ โดยสุชีโวภิกขุ ใต้ร่มกาสาวพัสตร์ บทที่สามพระพุทธโอวาทณวันที่มารดาขององคุริมานออกตามหาบุตรและเป็นวันเดียวกับที่องคุริมาน และเป็นวันเดียวกับที่องคุลิมานกำลังแสวงหาบุคคลผู้ครบจำนวนพันซึ่งตนพึงฆ่านั้น เวลาใกล้รุ่งเป็นเวลาที่ชาวโลกผู้ตรากตรำทำงานมาตลอดกลางวันกำลังหลับสนิท ฝนซึ่งตกพรำมาตั้งแต่ต้นมัชฌิมยามเพิ่งขาดเม็ด เหลือหยาดค้างบนใบไม้บ้างเมื่อลมพัดก็หล่นพลูลงสู่พื้นเป็นประกายเพราะต้องแสงสลัวแห่งดวงจันทร์ อากาศเย็นเยียบ แต่สิ่งเหล่านี้มิได้ทำให้ภิกษุทั้งหลายในเชตวนารามเป็นเสขะรู้สึกท้อแท้ย่อหย่อนในการลุกขึ้นเจริญสมณธรรมและที่เป็นอเสขะพากันละเลยความเป็นผู้ยับยั้งอยู่ในวิหารธรรมตลอดยามสุดท้ายแห่งราตรี บางท่านก็เดินจงกรมกำหนดหัวข้อกรรมฐานบางท่านก็นั่งสำรวมใจตั้งสติกำหนดลม อัสสาสะปัสสาสะ และบางท่านที่ได้บรรพชาอุปสมบทแล้วไม่นานก็สาธยายข้อวัดและพระพุทธโอวาทเบื้องต้น ซึ่งพระอุปัชฌายะอาจารย์ แนะนำด้วยเสียงเบาๆเกรงจะเป็นที่รำคาญแห่งภิกษุอื่น เวลาเดียวกันนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคประทับนั่งขัดสมาธิอยู่ในพระคันธกุฎี ตรวจดูสัตว์โลกที่พระองค์พึงเสด็จไปโปรด ก็ทรงทราบด้วยพระญาณว่าโจรองคุลีมานกำลังแสวงหาบุคคลผู้ครบจำนวนพันเพื่อฆ่าแล้วตัดนิ้วมือไป หากเรารีบไปให้ทันความสวัสดีก็จะเกิดแก่องคุลีมานนั้น เขายืนฟังคำสอนของเราในป่านั้นแลจะกลับใจรู้สึกผิดชอบแล้วขอบวช เมื่อบวชแล้วไม่นานก็จะทำให้แจ้งซึ่งอภิญญาหก แต่ถ้าเราไม่ไป องคุลีมานพบมารดาของตนซึ่งกำลังตามหาและจำไม่ได้เพราะมีหัวใจฟั่นเฟืองไป อันเนื่องจากลำบากตรากตรำในการนอนการกินในป่าเป็นเวลานาน ถ้าประทุษร้ายมารดาถึงแก่ชีวิต ก็จะเป็นผู้ที่กลับตัวไม่ได้อีกต่อไป แม้ไฉนเราพึงสงเคราะห์องคุลีมานนั้นให้เป็นผู้มีความสวัสดี ครั้นในเวลาเช้าทรงถือบาตรครองจีวรเข้าสู่หมู่บ้านเพื่อบิณฑบาตกลับมาเสวยเสร็จแล้วแจ้งให้ภิกษุทั้งหลายทราบความที่พระองค์จะเสด็จจาริกไปสู่ชนบทชั่วคราวเพื่อโปรดเวไนยสัตว์ และในการเสด็จครั้งนี้มิได้นำภิกษุอื่นไปด้วย พระผู้มีพระภาคทรงดำเนินด้วยพระบาทไปยังทิศที่องคุลีมานกำลังเดินมา ตลอดทางไปพบคนเลี้ยงโคคนเลี้ยงแกะและชาวนามีท่าทางตื่นเต้นรีบเดินเข้ามาบ้างก็กระซิบกระซาบบ้างก็ละล่ำละลักบอกว่า ท่านสมณะท่านอย่าเพิ่งไปโจรองคุลีมานมันอยู่ทางนั้น มันเป็นคนดุร้ายมีมือชุ่มด้วยโลหิตมันฆ่าฟันแล้วตัดนิ้วร้อยเป็นพวง ใครเดินผ่านมาทางมันเป็นถูกฆ่าตายสิ้น จงหลีกไปทางอื่นเถิด พระผู้มีพระภาคแสดงอาการขอบใจต่อผู้หวังดีเหล่านั้นแต่มิได้ตรัสค้านหรือเห็นดีด้วยประการใด คงเสด็จต่อไปข้างหน้าตามปกติ ได้พบชาวนาบ้างคนเลี้ยงแกะบ้างคนเลี้ยงโคบ้างในระหว่างทางอีก ก็ได้รับคำห้ามปรามแนะนำมิให้เสด็จไปทางดังกล่าว แม้จะหลายครั้งหลายหนก็หาทำให้พระผู้มีพระภาคเสด็จเลี่ยงไปทางอื่นไม่ จนกระทั่งองคุลีมานซึ่งอยู่ริมทางแลเห็นพระองค์เสด็จมาแต่ไกลก็นึกประหลาดว่า อัศจรรย์จริง ทางนี้อย่าว่าแต่คนคนเดียวเลยตั้งสามสิบหรือสี่สิบคนก็ไม่มีใครเดินมาเพราะกลัวจะถูกฆ่าแต่พระรูปนี้เดินมาผู้เดียวแท้ๆไม่มีเพื่อนเลยหรือจะมาข่มเหงเราถ้าเช่นนั้นเราจะต้องฆ่าเสียก่อน คิดเช่นนั้นแล้วองคุลิมานก็เตรียมตัวคว้าดาบสะพายธนู คอยให้พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จผ่านแล้วจึงเดินสะกดรอยตามไปเงียบๆข้างหลัง ครั้นเห็นว่าจะไปไม่ทัน จึงเร่งฝีเท้าหนักขึ้นในที่สุดถึงกับวิ่งก็ไม่สามารถตามทันก็ไม่สามารถตามให้ทันพระผู้มีพระภาคผู้เสด็จดำเนินไปตามปกติได้ องคุลีมานรู้สึกอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่ง พลางวิ่งพลางคิดไปว่า แปลกจริงแต่ก่อนมาเราเคยมีฝีเท้าเร็วยิ่งนักสามารถวิ่งขับช้างม้าหรือรถให้ทันได้ดังประสงค์ พระรูปนี้ก็เดินไปเรื่อยๆตามปกติทำไมเราถึงกับวิ่งขับแล้วก็ยังไม่ทัน ถ้าเราเรียกให้หยุดแล้วถามดูบางทีจะทราบเรื่องอะไรบ้างก็ได้ แล้วองคุลิมานก็หยุดวิ่งตะโกนไปว่า หยุดก่อนพระ มีเสียงตอบกลับมาว่า เราน่ะหยุดแล้วองคุลิมานท่านต่างหากยังไม่หยุด ท่านจงหยุดสิ องคุลิมานคิดในใจว่า พระพวกสักยบุตรเหล่านี้เป็นคนพูดจริงปฏิญาจริงแต่ทำไมเดินไปเรื่อยๆจึงกล่าวว่าเราน่ะหยุดแล้วองคุลิมานท่านต่างหากยังไม่หยุดท่านจงหยุดสิ เราจะต้องถามข้อความนี้ดู แล้วจึงถามขึ้นว่า พระท่านเดินไปอยู่แต่กล่าวว่าเราหยุดแล้ว และกล่าวถึงข้าพเจ้าผู้หยุดแล้วว่าไม่หยุด เมื่อเป็นเช่นนี้การที่ท่านว่าท่านหยุด และว่าข้าพเจ้าไม่หยุดนั้น จะหมายความว่าอย่างไร ดูก่อนองคุลิมาน เราเลิกเบียดเบียนสัตว์ทั้งหลายแล้วเราวางศัตราวุธแล้วตลอดไปส่วนท่านสิไม่สำรวมในสัตว์เที่ยวเบียดเบียนล้างผลาญชีวิตผู้อื่นไม่วางมือ เราจึงชื่อว่าหยุดแล้วและท่านจึงชื่อว่ายังไม่หยุด เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสเช่นนี้ องคุลิมานก็ได้สติ ตามธรรมดาองคุลิมานเป็นคนเฉลียวฉลาดและรู้จักผิดชอบชั่วดียิ่งคนหนึ่ง แต่ที่กลายเป็นคนโหดร้ายและฟั่นเฟือนไปในทางที่ชั่ว ก็เพราะกังวลอยู่กับการประหัตประหารผู้อื่นต้องตรากตรำลำบากในการบุกป่าฝ่าดง การกินการนอนที่กันดาร หาความสุขกายสุขใจมิได้ องคุลิมานเหินห่างจากศีลธรรมตลอดกาลละช้านาน เมื่อมาได้ฟังพระวาจาอันหลักแหลม นำให้นิยมในสันติของพระผู้มีพระภาค จึงรู้สึกชุ่มชื่นเหมือนคนเดินทางที่เหนื่อยอ่อนได้พักผ่อนที่ร่มเงา และลงสนามกายในสระน้ำใสสะอาด หรือเหมือนต้นไม้ที่เหี่ยวเฉาได้ละอองฝนโปรยปลายให้สดชื่น ขณะที่องคุลีมานยืนตัวเบาอยู่ด้วยความเลื่อมใสซาบซ่านในพระพุทธภาษิตอันสั้นแต่ดื่มซึ้งถึงใจอยู่นั้น เหตุผลทั้งหลายที่นำให้เกิดความรู้สึกผิดชอบและตระหนักในศีลธรรมก็ปรากฏอยู่อย่างมากมาย หวนระลึกไปถึงเมื่ออยู่ในวัยรุ่น สมัยที่บิดาส่งไปศึกษาณสำนักท่านทิสาปราโมกข์ นึกถึงโอวาทของบิดาที่ให้หมั่นปฏิบัติอาจารย์หมั่นเล่าเรียนศึกษา และให้มีความประพฤติเรียบร้อย สมชื่ออหิงสกะ ซึ่งแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียน แล้วเรียนไปเรียนไป อาจารย์กลับใช้ให้เที่ยวฆ่าคนจนกว่าจะครบจำนวนพัน เพื่อใช้เป็นเครื่องประกอบวิชาความรู้ องคุลีมานยังจำได้ถึงถ้อยคำที่ตนคัดค้านอาจารย์ว่าท่านอาจารย์ตระกูลของผมถือไม่เบียดเบียนผู้อื่น ผมจะทำอย่างไร แต่ในที่สุดก็ต้องปฏิบัติตามเมื่อถูกอาจารย์เซ้าซี้บ่อยๆศิลปศาสตร์อะไรกันที่จะต้องใช้ชีวิตมนุษย์ตั้งพันมาเป็นเครื่องประกอบเช่นนี้ เมื่อฝนตกหรือแดดกล้าเรารู้จักหลบเข้าสู่ที่กำบังหรือกลางร่ม เมื่อโรคภัยเกิดขึ้นแก่ตนเรารีบป้องกันรักษาเมื่อถูกด่าว่าเราไม่ชอบใจ เมื่อมีใครมาประทุษร้ายเราต้องหลบหนีหรือมิฉะนั้นก็ต่อสู้ทั้งนี้ด้วยความมุ่งหมายอย่างเดียวคือให้ตัวเราปลอดภัยให้ตัวเราเป็นสุข ไม่ว่าใครก็ล้วนแต่รักตน และขวนขวายเพื่อให้ตนได้รับความสุขปลอดภัยทั้งสิ้น ความรู้สึกอย่างอื่นอาจแตกต่างกันตามอัธยาศัย แต่ความรู้สึกรักตนนี้ย่อมมีแก่สัตว์ทุกจำพวก และเพราะปรารภตนนั้นความเอาใจใส่ห่วงใยก็ขยายออกไปถึงญาติมิตรและสิ่งต่างๆที่เป็นของตนหรือเนื่องด้วยตน เมื่อทุกคนรักตนเช่นนี้การรักแต่ตนของเราแล้วเที่ยวเบียดเบียนผู้อื่นโดยไม่คำนึงถึงความรักของเขาบ้างนั้นไม่เป็นธรรมเลย การที่มนุษย์ทั้งหลายเห็นเราแล้วพากันหลบหนีอย่างไม่คิดชีวิต การที่เราเที่ยวฆ่าฟันล้างผลาญผู้อื่น ด้วยประสงค์เพียงให้ตัวเราเองสำเร็จศิลปศาสตร์ดังที่เป็นมาแล้วนี้มิได้แสดงให้เห็นความรักตนในทางที่ผิดโดยไม่ใส่ใจต่อความทุกข์ยากของเพื่อนมนุษย์ดอกหรือ เราเกิดมาเพื่อก่อความย่อยยับให้แก่คนทั้งหลายเกิดมาเพื่อทำโลกให้เดือดร้อน มิได้เกิดมาเพื่อทำประโยชน์อะไรเลยเช่นนั้นหรือ พระรูปนี้เทียวที่เตือนสติให้เราสำนึกในความชั่วช้าด้วยวาจาอันอ่อนหวานและมีคติลึกซึ้ง ถ้าเราไม่พบท่านบางทีเราจะไม่ได้รู้เรื่องศีลธรรมและความสงบเลยจนตลอดชีวิต การบรรลือสีหนาฏของพระรูปนี้สำคัญยิ่ง หรือท่านผู้นี้จะเป็นพระสมณะโคดมเจ้าชายสิทธัตถะผู้โอรสของพระนางมหามายา พอคิดว่าท่านผู้นี้คงเป็นพระสมณะโคดมองคุลิมานก็รู้สึกปลาบปลื้มและเกิดความเลื่อมใส มีโลมชาติชูชันอย่างประหลาดคันได้พินิจพระพุทธลักษณะอันงดงามมีสง่า ได้เห็นแววพระเนตรอันสำแดงพระมหากรุณาของพระองค์จึงแน่ใจว่าบัดนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดเราแล้ว องคุลิมานก็โยนอาวุธทิ้งยอบกายลงถวายบังคมพระตถาคตเจ้าแล้วกราบทูลว่า เป็นเวลานานเหลือเกิน นานเหลือเกินพระเจ้าข้ากว่าจะได้เสด็จมาโปรด ข้าพระองค์ได้สดับธรรมภาษิตของพระองค์แล้วจักเลิกบาปกรรมตั้งแต่บัดนี้ แล้วองคุลิมานก็เข้าไปจนใกล้ถวายบังคมอีกแทบพระบาท ทูลขอบรรพชาในพระพุทธศาสนา เมื่อพระผู้มีพระภาคประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาแก่พระองคุลิมานแล้วเสด็จจาริกต่อไปโดยลำดับ ได้พบพระสาวกอื่นๆในระหว่างทางบ้าง ก็ร่วมทางกันเที่ยวแสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์ในที่สุด ย้อนมาสู่หนทางเลียบลำน้ำซึ่งไหลเอื่อยมาแต่ภูธรด้านอุดรตามที่ลาบลุ่มแห่งแคว้นโกศล จนกระทั่งจาริกมาใกล้เมืองสาวัตถีราชธานี
ที่ท่านได้รับฟังจบลงไปแล้วนั้น คือรายการธรรมคีตะ ดำเนินรายการโดยพระเสถียรพงศ์พีระพัฒโต และต่อจากนี้ไปเป็นบรรยากาศที่ญาติธรรมกำลังรับอาหารในแต่ละวัน โดยหลวงพ่อวีระศิลโชโต ขอเชิญท่านติดตาม